เดี๋ยว นี่คุณคือใครเนี่ย
นี่คุณ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
นี่พวกคุณสองคนหยุดพูดกันก่อนได้ไหมฉันมีสัญญาฉบับนี้ที่ต้องไปเซ็นที่บริษัทนกภูเขาคุณไปส่งฉันเถอะนะคะ
นี่คุณแย่งขึ้นรถแบบนี้มาได้ไงเนี่ยตอนเนี้ยผมต้องไปส่งน้องผมที่มหาลัยน้องผมมาใกล้สายแล้วอีกอย่างรถเนี่ยเป็นรถส่วนตัวผมมันไม่ใช่รถแท็กซี่นะ
คุณคะขอร้องนะคะสัญญาเนี่ยมันสำคัญกับฉันจริงๆค่ะครอบครัวทั้งบ้านเนี่ยรอโอกาสจากสัญญานี้อยู่นะคะ คุณคงไม่อยากให้ครอบครัวของเราไปนอนอยู่ที่ข้างถนนใช่ไหมคะตอนนี้ฉันสามารถกราบเท้าคุณได้เลยนะขอร้องนะคะคุณช่วยไปส่งฉันหน่อยนะคะ
แต่ว่า ตรงเนี้ยมันห่างจากบริษัทนกภูเขาอะตั้งหลายสิบกิโลเลยนะต่อให้ผมจะรีบแค่ไหนอะมันก็ไม่ทันอยู่ดีอะ
คุณคะฉันขอร้องนะคะคุณช่วยฉันครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้คุณเองค่ะพันหนึ่ง ไม่สิคะสองพันสามพันสี่พันหรือว่าจะหมื่นหนึ่งก็ได้ค่ะขอคุณแค่ช่วยฉันนะคะขอร้องนะคะคุณ
งั้นก็ได้ เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินหรอกนะคุณอะแค่ช่วยผมเติมน้ำมันก็พอเดี๋ยวผมไปส่งคุณ
ดีมากเลยค่ะอย่าว่าแต่น้ำมันถังหนึ่งเลยนะคะสองถังสามถังสี่ถังฉันก็จะเติมให้คุณค่ะขอแค่คุณไปส่งฉันนะคะคุณรีบไปเถอะนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เคนพี่จะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนสิพี่เคน อะไรของพี่เคนเนี่ย
น้องครับ ตื่นตื่น ถึงแล้วครับ
โอ๊ย ทำไมช้าขนาดนี้เนี่ยคุณทำให้งานใหญ่ของฉันมันล่าช้าเนี่ยคุณรู้ตัวไหม
เดี๋ยวน้อง แล้วค่าน้ำมันที่เราตกลงกันไว้ล่ะ
ค่าน้ำมันอะไรรถคันนี้เป็นรถส่วนตัวคุณไม่รับลูกค้าไม่ใช่เหรอคุณรีบ